สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวย หวยลาว หวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 51 51 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 98 98 รางวัลเลขที่ออก 198 198 รางวัลเลข 5 ตัวเลขที่ออก 05198 05198 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวสามัคคี ประจำงวดวันที่ 4 ตุลาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวสามัคคี ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า